ต้องพาลูกไปโรงเรียน อ้าว ตื่นตื่นกันได้แล้ว ไปโรงเรียนกัน แม่ครับ แม่ ว่าไงจ๊ะ มิโอะบอกว่ามิโอะไม่สบายนะครับ อ้าว แม่คะ หนูไม่สบายค่ะ งั้นเดี๋ยวแม่จะพาไปหาหมอนะ ไม่เอาค่ะ หนูไม่อยากไปหาหมอ
อย่างก็กลับถ้ากลับต้องยูเทิร์น
อ้าว จะไม่ไปได้ยังไงล่ะ หนูกลัว
ตาม
ว่าจะโดนฉีดยานะคะ อ๋อ ไม่ได้หรอกจ้า หนูต้องไป แต่เรื่องฉีดยานี่แม่ไม่รู้ แต่หนูต้องไปก่อนว่าจะได้ฉีดหรือไม่ฉีด
ถามเรื่องของอย่าง เขาไปถามเรื่อง
ไปเถอะมิโอ เดี๋ยว
แต่เอจะ
เดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อน ไม่เอาอ่ะ หนูไม่อยากไปโรงพยาบาล ฮ่า ทำไมหนูดื้อจังเลยเนี่ย ฮะ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
เพื่อ
เดี๋ยวๆมิโอะรีบไปเร็วๆจะได้ เดี๋ยวถ้าเกิดหมอไม่ให้ฉีดยา แต่ถ้าเกิดเป็นไข้หวัดธรรมดาก็กินแค่กินยาแค่นั้นเอง พี่ไม่เข้าใจหรอกว่าหนูไม่อยากไปโรงพยาบาล หนูกลัวเข็มอ่ะ หนูไม่รู้ว่าหนูจะได้เข็มหรือว่าหนูจะได้ยากันแน่เนี่ย
สามร้อย
มิโอะยังไง ยังไงน้องก็ต้องไปอยู่ดีอ่ะ ไม่เอาอ่ะ หนูกลัว มิโอ พี่เขาก็ให้หนูไปแล้ว หนูก็ไปหา หนูก็ไปตามพี่เขาสิ เร็วๆลูก แม่เสียเวลาเนี่ย แม่จะได้ไปทำงานเนี่ย ไม่เอาอะค่ะ หนูไม่อยากไป หนูอยากอยู่ที่บ้านกินยาให้แม่ไปซื้อยาได้ไหม โอ๊ย ลูกก็รู้นะ ว่าแถวนี้ไม่มีร้านขายยาหรอกนะ ถ้าจะไปก็ต้องไปต่างจังหวัดเลย แต่โรงพยาบาลหนูต้องไปตรวจก่อนว่าหนูเป็นไข้หวัดสายพันธุ์อะไร ถ้าเป็นปกติก็แค่กินยาเม็ด เอ้ยใช่ดิ ก็แค่กินยาเฉยๆ ไม่ต้องฉีดยา หนูไม่อยากไปนะคะ มิโอะ ทำไมหนูดื้อจังเลยเนี่ย มิโอะ ทำไมน้องถึงไม่ไปเนี่ยฮะ ก็หนูไม่อยากไปนะคะ อะ อะ ที่ไปโรงเรียนน้องยังไปได้เลย
เจ้านี้
ก็หนู ก็ ก็หนูกลัว มิโอะ ทำไมหนูดื้อขนาดนี้นะลูกฮะ ปกติหนูยัง ปกติหนูไม่ดื้อขนาดนี้นะ ทำไมหนูถึงเป็นเด็กแบบนี้อ่ะ หนูไม่อยากไปอ่ะ หนูกลัวเข็ม หนูก็กลัว แม่ก็บอกไปแล้วนะ ว่าถ้าเกิดให้คุณหมอไปตรวจก่อน ถ้าเกิดตรวจแล้วเป็นเชื้อสายพันธุ์ปกติ ไม่ใช่ดิ ถ้าเกิดเป็นไข้หวัดปกติก็แค่กินยาแค่นั้นเอง ไม่ต้องฉีดยาหรอกลูก <laughs> หนูไม่กล้าไปอ่ะ มิโอ
ต้นเริ่ม
เชื่อพี่เถอะยังไงน้องยังไงน้องก็ ยังไงน้องก็ไม่ต้องโดนฉีดยาอยู่แล้วเพราะไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากไปอ่ะ
มันตอบ
เฮ้ยทำไมดีเนี่ย เฮ้ยทำไงดีแม่ครับ ยังทำไงยังทำยังไงดีครับแม่
เงินในการ
มิโอะไม่ยอมไปเลยอ่ะ
หนึ่งเนาะ ก้อนหนึ่งนะครับมันเตรียมสัญญา
มาเดี๋ยวแม่จัดการลูก
ชีวิตไปมัน
มิโอะ คะ
เพราะอะไร ต้องดึงต้องซื้ออีกสามแสน
ถ้าหนูไปนะเดี๋ยวแม่จะซื้อของเล่นบาร์บี้ให้หนูเลย จริงเหรอคะใช่จ้ะแต่หนูต้องไปโรงพยาบาลนะโอ้ยงั้นหนูไม่ไปดีกว่า เอ๊ะต้องหาวิธีละ
ต่อเงินสมมติต่อเงิน
ยูต้าหนูช่วยคิดหน่อยสิ
สัญญาต้องมีสัญญาอยู่
อืมเอาขนมไปล่อไหมครับแม่ ก็ได้จ้ะ มิโอะนี่ ช็อกโกแลตที่หนูชอบไม่ใช่เหรอ หนูถามหาแม่ตลอดเลยว่าจะเอาช็อกโกแลตอันนี้ฮะ เออ หืมจะเลือกยังไงจ๊ะ หนูไม่ไปอยู่ดีค่ะยังไงหนูก็ไม่ไปถึงแม้ว่าแม่จะเอาอะไรมาล่อก็ตาม เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย แต่แม่ต้องนั่งคิดแต่แต่แม่ แต่แม่ต้องคิดก่อนนะว่าจะต้องให้มิโอะไปยังไงเดี๋ยวผมช่วยคิดเดี๋ยวผมช่วยคิดนะครับแม่จ้า อืม เอาอย่างนี้ไหมครับแม่ จ้า ให้คุณแม่บอกว่า คุณหมอเนี่ย คุณหมอใจดีนะบอกว่าจะให้วิตามินซีแล้วก็ แล้วก็แบบแกล้งมิโอะว่า ว่าแม่โทรไปหาคุณหมอแล้วว่าคุณหมอบอกว่าอาการแบบนี้ อย่างนี้อย่างเงี้ยเอาได้ไหมครับแม่ อ๋อ perfect เลยจ้ะได้เลยมิโอะคะ
ก้อนหนึ่งจับมัน
แม่คุยกับคุณหมอแล้วนะคุณหมอบอกว่า หนูเป็นไข้หวัดธรรมดาหนูก็แค่กินยาแค่นั้นเอง แต่หนูต้องไปหาคุณหมอต้องไปรับยาที่โรงพยาบาลก่อนนะ เออไม่เอาอะค่ะยังไงหนูก็ไม่ไปอยู่ดีหนูไม่เชื่อแม่หรอก เอาหน้ามิโอะ ไม่เอาค่ะเฮ้ยเด็กนี่มันจริงๆเลย แม่ครับเอาอย่างนี้ไหมครับ ว่าไงจ๊ะ ให้แม่ตีมิโอะเลย ฮะจะตีเนี่ยนะ ไม่ได้ไม่เอานะจะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมิโอะยิ่งไม่เดี๋ยวมิโอะยิ่งกลัวแม่เดี๋ยวมิโอะยิ่งเกลียดแม่เข้าไปใหญ่เลยแล้วมิโอะก็ยิ่งจะไม่นี่ไป โอ้งั้น คุณแม่คิดเองแล้วกันครับผมไปละ อาบน้ำดีกว่า อุ้ยน้ำอุ่นจังเลย
แนะนำให้ซีบลูกค้าแนะนำให้ซีบ
มิโอะ คะ แม่สุดจะทนกับหนูแล้วนะ ทำไมหนูถึงเป็นเด็กดื้อขนาดนี้ เดี๋ยวแม่จะลงโทษหนูนะ แม่ ถ้าหนูจะไม่ให้แม่ดุหนู หนูก็ต้องไปโรงพยาบาล ไม่เอาค่ะ เอานะนิมิโอะ เดี๋ยวแม่จะให้ช็อกโกแลตให้กับหนูนะ หนูไม่ชอบ หนูชอบกินไม่ใช่เหรอฮะ เอ๊ะ หนูกลัว หนูกลัวโดนฉีดยา อ่ะ มิโอะ ทำไมหนูดื้อขนาดนี้นะ มาเดี๋ยวแม่อุ้มไปเลย แม่ ยูต้าตามแม่มาครับ แม่หนูไม่ไป มิโอะ หนูต้องไปลูก หนูจะไม่ไปไม่ได้นะ เนี่ย หนูหยิก โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย มิโอะ ทำไมหนูดื้อขนาดนี้ฮะ แม่เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ แม่หนูไม่อยากไปอ่ะ โถมิโอะ ไปเถอะลูกมาเดี๋ยวแม่อุ้มไป แม่ โรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆนี่เองไปไปไป มิโอะทนหน่อยนะ ไม่โดนฉีดยาหรอก แค่ใส่ยาแค่นั้นเอง ไม่เอาอ่ะ คุณหมอคะ นี่น่ะ โอ๊ย เจ็บ คุณ คุณหมอคะ ครับ คือว่าน้องเขาแบบไม่สบายนะคะ น้องมิโอะเขาอ่ะ อ๋อ มิโอะเหรอ อ่ะ ไปหาคุณหมอ คุณหมอออนระนงนั่นไหนได้เลยครับ
เป็นอะไรประมาณนั้น
อ้าว สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณครู เอ้ยไม่ใช่ สวัสดีค่ะคุณพยาบาลออนระนงคะ อ่า น้องเป็นอะไรนะคะ น้องบอกว่าปวดหัว ปวดปวดหัวนะคะ อ๋อ งั้นให้น้องนอนก่อนนะ เดี๋ยวคุณแม่กับคุณ ไม่ใช่ดิ ให้น้องยูต้ากับคุณแม่ไปนั่งรอด้านนอกก่อนนะคะ ได้ค่ะ อย่าดื้อนะจ๊ะมิโอะ แม่หนูไม่อยากไปอะ ไป ยูต้าไป ครับ แม่ครับ ผมกลัวว่าน้องมิโอะเขาจะไปยังไงอะ
แสดง
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูก เดี๋ยวรอมิโอะเขานี่ก่อนนะ เตเฮบูลิง <laughs> หนูกลัว ไม่ต้องกลัวจ้ะมิโอะ เดี๋ยวคุณหมอเช็คร่างกายก่อนนะ ค่ะ <laughs> นี่ไปหนูไม่อยากมาแล้ว อ้าว อ๋อ อยู่นิ่งๆสิจ้ะมิโอะ หนูอย่าดื้อสิ ไม่เอาหนูไม่เอาค่ะ หนูไม่เอาแล้ว เอ๊ะ ทำไมหนูดื้อจังเลยเนี่ยฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณหมอให้ เดี๋ยวคุณพยา เดี๋ยวพยาบาลให้ยานะ อืม ยาไหนนะ นี่ก็ไม่ใช่แฮะ อืม นี่ก็ไม่ใช่ แล้วอันไหน อ๋อ นี่ไง นี่ อุ๊บ โอเค นี่มิโอะหนูต้องกินยานี่นะ ไม่เอาหนูไม่กินยา หนูต้องกินลูกมามา ไม่ หนูต้องกินนะลูก ตายแล้วตรงนี้คุณแม่นะ เออคุณแม่คะมานี่หน่อยค่ะ อะไรคะ คือว่าช่วยมาบักช่วยมาปักช่วยมา หยุดลูกคุณแม่หน่อยค่ะลูกคุณแม่ไม่อ้าปากให้กินยาเลยค่ะ อ๋อได้ค่ะ ยูต้าหนูรอตรงนี้นะครับ นี่ค่ะมาเลยค่ะ อ๋อจริง อ๋อจริงๆเลยมิโอะเนี่ย อ้าว นี่ค่ะคุณแม่จับน้องไว้นะคะ คุณหมอคะ คุณหมอคะ ให้ เอ่อให้ยาน้องเลยค่ะโอเคค่ะ ยา ยารสส้มนี่นะ อร่อยจังเลยว้าวคุณหมอคะหนูขออีกได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วจ้า ทีนี้ลุกได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะคุณพยาบาลเอ๊ะเดี๋ยวไปรับยา ได้เลยค่ะโอเคค่ะไปตามมาเลยมา มาเลยลูกอ่ะยูต้ามา ครับ ครับ นี่เห็นไหมไม่ไม่น่ากลัวเลยนะลูก ไม่ไม่ไม่ได้ฉีดยาด้วย ค่ะค่ะหนูเข้าใจแล้วค่ะ อ่าแม่คะแล้วช็อกโกแลตนะคะอ๋อ เดี๋ยวแม่ให้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะแม่อ่านดู อร่อยจังเลย เด็กคนนี้นี่